สวัสดีค่ะ ช่องยายวันนะ วันนี้พามาทุ่งนา พามาทุ่งนาเห็นไหมเดี๋ยวจะไปดูการ เดี๋ยวยายวันจะไปปั้นเนาะ <laughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวลองไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าข้างในเป็นยังไง โอ้ไกลอยู่เด้อนั่น โอ้ไกลอยู่เด้อนั่นน่ะห่างนาปุ่นน่ะสูไปเนี่ยจะได้ไปนี่ เดินไปตามคณะนี่เนาะ มันจะสั่นหน่อยๆนะทุกคนนะนู่นเห็นไหมนะคนอยู่นู่นน่ะใส่เสื้อสีฟ้านู่นนะเดี๋ยวยายวันจะพาเดินไปเนาะน้ำ ก็ยังอยู่นะตามธรรมชาตินะ ก็มีน้ำเนาะ โอ้ยมีหอยด้วยนี่มีหอยนี่ เห็นบ่โอ้ยเดี๋ยวมาเก็บหอยดีกว่า เนาะหอยก็ยังมีอยู่นะยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราไปดูเนาะ <laughs> อันนี้ก็ มาถึงตรงนี้ก็นึกถึงสมัยก่อนเนาะสมัยก่อน ยายก็มาดำนาแถวนี้แหละ รับจ้างดำนาเขาเนาะ เดี๋ยวนี้จะไหวไหม <laughs> คิดว่าไม่ไหวหรอกเนาะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า อันนี้ก็เป็นคนของรู้จักกันนะ เป็นของตาหยัดเนาะยายบุญมาเนาะ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะไม่ได้มานานแล้วนะว่าไปก็ประมาณสัก10 กว่าปีน่าจะได้นะ เนาะเพราะจากนี่ไปก็ เข้าไปทำงานในพัทยาเนาะ จากพัทยา ก็ไปเลี้ยงหลานเนาะ เห็นไหมสวยนะ เนาะบรรยากาศ ลมก็เย็นสบายนะ ยายวันว่าจะไปป้านคะนานะเดี๋ยวจะไปตั้งกล้องให้ดูเนาะว่ายายวันยังทำได้อยู่ไหมนะยังสู้เสมอนะแดดร้อนนะ สู้อยู่เนาะ เดี๋ยวไปดูเด็กๆมันทำกันนะอันนี้ก็ น้ำก็ยังมีเหมือนเดิมนะ เนาะ เห็นไหมนู่นนะที่เราเห็นนู่นก็จะเป็นบ้านแม่จัวเนาะแถวๆนู่นนะ มันจำอะไรไม่ก็ได้เนาะเดี๋ยวนี้ เนาะ มันก็ ที่ยาวนะยาวมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ น้ำก็ยังมีเหมือนเดิมนะ อุดมสมบูรณ์นะคะ อ้อยดำนะใครรู้จักมั่ง เนาะ กว้างนะกว้างมากนะ ก็ <laughs> เดี๋ยวนี้มันจะเป็นนาหวานหมดแล้วมันไม่ใช่นาดำนะ เมื่อก่อนยายวันเคยทำอยู่ตรงนู้นนะไหลนะยายวัน ตรงเนี้ยเห็นไหมเห็น เลยไปตรงที่เป็นป่าหญ้านะต้นมะขาม ยายวันจะทำอยู่ตรงนั้นนะเมื่อก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะ